ใน Photoshop ตัว สองพันยี่สิบห้า อัปเดตล่าสุดเนี่ยครับ มีการใช้ตัว Remove Tool ที่สามารถเป็น Generative เอ ไอ เลือก People เลือกสายไฟอะไรพวกเนี้ยกำจัดออกจากภาพได้ แต่ว่าถ้าจะใช้งานให้ดีเนี่ย มันจะต้องเรียนรู้พอสมควรนะ ไม่งั้นผลลัพธ์มันจะออกมาแปลกๆ อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ อย่างภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายที่ อันนี้รู้สึกจะจะเกียวโตนะ เราจะใช้ Remove Tool remove คนข้างหลังออกไปนะครับ เราเลือกตรงนี้นะครับ มันจะมี Remove Tool อยู่ ตรงนี้นะครับ ที่พวก healing brush อะไรพวกเนี้ย เลือก Remove Tool จากนั้นนะครับ มาดูด้านบนก่อน มันจะมีไฟล์ distraction ก็คือสิ่งรบกวนคืออะไร เราต้องเลือกก่อนว่าเป็นสายไฟหรือว่าเป็น people อ่ะ อันนี้เราจะยังไม่ทำอะไร เอาออกไปก่อน ตรงนี้อ่ะมันจะเป็นเรื่องของโหมดในการทำงาน การทำงานเนี่ยจะแยกออกเป็น สอง โหมดนะครับ แบบ สอง แบบแล้วกันอ่ะก็คือแบบที่ใช้ เอ ไอ เข้าช่วยก็จะเขียนว่า generative เอ ไอ on คือ on เลยตลอดเวลา กับ off ซึ่งจะไม่ใช้ generative เอ ไอ จะใช้ remove โดยไม่ต้องมีการไปเรียก เอ ไอ มาทำงาน ให้เราเลือกเป็น auto ก็ได้ในตอนแรกนะครับเลือกเป็น auto มุ้งอ่ะแบบนี้ก็จะมีการคัดเลือกด้วย Photoshop เองว่าอยากจะใช้อะไรนะครับ ถ้า Generative เอ ไอ มันก็จะช้าหน่อยอ่ะ มันก็จะวิ่งออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ gen มา ต่อมา Sample on Layer อันนี้ให้ติ๊กเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ทำบน layer นี้ เราจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันเหมือนกับมีการแก้ไขกลับมาได้นะ เราเลือกอันนี้ Sample on Layer Remove after each stroke อันนี้หยุดไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไร ติ๊กไว้นะ อ่ะ เริ่มเลย ทีนี้เราจะใช้อันนี้เราเลือก Remove Tool แต่เราไม่ต้องไปปาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เลือกไฟล์ distraction แล้วก็เลือกที่ people เพราะรูปนี้เราจะเอาคนออกปุ๊บ มาละ การทำงานด้วย generative เอ ไอ หรืออะไรต่างๆนานานี้นะครับ มันก็จะไป select คน <laughs> ว่าอันไหนจะเอาออก ทีนี้สังเกตดูไหมครับว่าคนที่มันไป select เนี่ย เป็นคนที่ที่เรียกว่า distraction ก็คือเป็นการรบกวนนะครับ เป็นคนที่ไม่ได้เป็นจุดเด่นในภาพ หรือคนที่มีความสำคัญในภาพ คือมันเก่งมาก คือมันไม่ได้เอาคนออกทั้งหมดนะ มันเลือกคนที่ไม่ใช่ออกไปนะ อันนี้ก็เลือกละ พอเสร็จแล้วทำยังไงก็กดตรงนี้อันนี้แบบง่ายๆนะครับ กดตรงนี้ มันก็จะเริ่ม remove area แล้วก็เดี๋ยวจะมันจะแทนที่ด้วยนะ ใช้เวลานะครับ ไม่ไม่ไม่ได้แบบเร็ว แต่มันทำได้เนียนเลย อย่างรูปนี้ถือว่า perfect นะครับ แล้วก็คุณลุงคนนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นในภาพด้วย ทีนี้กลับมาดูตรงนี้ ที่เราให้ทำ layer ใหม่แล้วก็ sample on layer ไว้ก็เพื่ออันนี้ครับ เราอาจจะกลับมาได้ กลับมาแก้ไขได้ เราไม่ชอบอะไรเราก็มาระบายลบหรือทำมาร์กอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้จบไปหนึ่ง ต่อมารูปต่อมา โอ้ รูปนี้คนเยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวมันจะเลือกยังไงนะครับ อ่ะ ลองดู เลือกฝ่าย distraction แล้วก็เลือก people นะครับ ทุกอย่าง set up เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ อันนี้พี่เอาลืม สร้างตัวนี้ขึ้นมา เอาใหม่ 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 กดกลับไปที่เดิม อ่ะ สร้าง layer ขึ้นมา อ่ะ อย่าลืมนะ สร้าง layer ขึ้นมา มันจะทำให้เราทำงานง่ายครับ กด people อืม อันนี้เลือกเร็วเลย อ่า เสร็จแล้ว กดตึ้งตรงนี้ อ่า อืมหือเอาซะเนียนเลย แต่ใช้เวลานะ มันใช้เวลาพอสมควร ก็มีตรงแขนแขนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ที่เราอาจจะต้องมานั่งเก็บนิดหน่อย อ๋อ ก็ ก็ ก็พอได้ อาจจะมีตรงนี้หลุดนิดหน่อย แล้วทำไงอ่ะ เราก็เอานี่ครับ กด remove tool นี่แหละ อ่า ปรับ brush แล้วก็ป้ายลงไป อ่า ป้ายลงไปเลยนะครับ ตรงๆแบบนี้แหละ ง่ายๆ อ่า พี่คนนี้เขาอยู่ในนี้ อ่ะ เอาออกด้วย ปุ๊บ แบบนี้นะครับ นี่คือ โอ้ สวรรค์มากเลยใช่ไหม อ่า สมัยก่อนเนี่ยนั่งทำกันเหนื่อย อ่า อันนี้ได้ละ เรียบร้อยนะครับ ภาพนี้ ถึง เห็นไหม อ่า อ่า อันนี้มันเติมมาไม่สวย อีกสักนิดนึง เอาออกไปเลยดีกว่า อ่า เรียบร้อยละ จบ นี่คือ remove tool ตัวใหม่นะ จะทำให้ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะดูหลายๆแบบนะ ดูให้จบนะ เพราะว่ามันมีทริคเยอะ ดูรูปนี้นะ เราสั่ง find distraction สั่ง people เดี๋ยวดูซิมันจะเลือกไหน มันไปเลือกข้างหลังอ่ะ ซึ่ง เอ๊ะ ถ้าเราไม่อยากได้แบบนี้ทำยังไง อืม ไม่อยากได้แบบนี้ทำไง นะครับ ก็มากดตรงนี้ ลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาออก เนี่ย เราก็จะไม่เลือกข้างหลัง นะ อ่า กดลบนะ แล้วก็อันนี้เป็นบวก เรามาเลือกคนนี้แทน เลือกเองก็ได้ ไม่เป็นไร อ่า เลือกคนนี้แทน ตึ๊บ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 นะซื้อว่านี่ จบละ จากนั้นก็กด ให้มัน generate เห็นไหม เราสามารถเลือกบวกลบอะไรได้หมดนะ ไม่ต้องไปตามมันทั้งหมดก็ได้ เพราะมันทีมันก็อาจจะเลือกไม่ตรงกับใจเรา ดูสิ ดูบันดงบันไดมันทำมาซะเนียนเลย <laughs> เก่งมาก อ่า โอเค ไฟล์ อ่า ได้ทริคไปเรื่อยๆนะ รูปนี้ล่ะ ทำไง โอ้โห รูปนี้ หน้าชัดหลังเบลอด้วย มันจะเอาออกได้ไหม ไม่เป็นไร ลองดู ไฟล์ distraction people อืม ใช้ได้ ใช้ได้ นะ แต่ตรงนี้รู้สึกจะแปลกๆนิดนึง อ่ะ ไม่เป็นไร ให้มัน remove ไปก่อน อ่ะ ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว ดูสิ บอกเขาว่าอย่าลืม กดตรงนี้ ตึ้ง อ่ะ นี่มันไฟล์ people มันเห็นตรงนี้เลยนะ อืม โอเค อ่ะ มาละ ไฟล์ people แล้วทีนี้กด โอเคไป ปุ๊บ ถ้าทำได้นะเนี่ยขนาดหน้าชัดหลังเบลอแล้วมันก็ยังพอมองออกว่าเป็นคน นี่แสดงว่า เอ ไอ มันถูก train มาดีมากนะ ดีมาก โอ้โอเคเลย แต่ตรงนี้มันเบลอไปเนาะเออมันเบลอไป เราจะทำยังไงอ่ะให้มันกลับมาตรงเนี้ย เราก็อาจจะ mask ก็ได้นะครับ mask ก็ได้ก็คือเอาตรงนี้มาแล้วก็เราก็ติด mask ให้ไป แล้วเราก็ mask กลับมา เอา brush tool ไป ไปค่อยๆ mask กลับมาก็ได้บริเวณนี้นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะ อันนี้ก็ไปทำเอาเองแล้วกัน เออไม่เอาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรให้ดูแบบละเอียดละเอียดหรอก นะ ไปลองทำดูแล้วกันนะครับ กดตรงนี้ อ่ะ โอ้โห แล้วแบบนี้ล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ อ่า มาดูสถานการณ์นี้สิ กด remove tool ตรงนี้ กดไม่ลืมละ ไม่ลืมละอ่ะ find distraction people ลองดูซิว่ามันจะอะไรคือ distraction ของมัน อ๋อ มันไปคิดว่าตรงนี้คือ distraction นะครับ แต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะเพิ่มอีกนะ มันมีหลายอย่างเราก็กดเนี่ยครับ เราก็กดไปเลย นะ เพราะว่าตอนนี้เราบวกอยู่ใช่ไหมอ่าเราก็กดไปเลย อันนี้ก็คนเนี่ยไม่เอา คนนี้ไม่เอา ไม่ใช่ เราไม่อยากได้อ่าเพราะบางทีมันเลือก subject ที่เราไม่ต้องการ เราก็เลือกนี้นะครับ ปุ๊บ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  อืม อ่าเราจะเอาน้องคนนี้เดินอยู่คนเดียวนะครับ กด generate ซะ นี่มาละอ้าวแล้วอะไรเกิดขึ้น มันดันมาเติมคนให้อีกอ่ะ ก็ไม่ได้อยากได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้ต้องการคนเพิ่มเข้ามา เราต้องการลบออกไป ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ที่ remove tool นี่แหละ แล้วก็ ป้ายซะเลยนะครับ ป้ายซะเลย ให้มัน เอาออกไป นะอ่า พอกดตรงนี้เราไม่ต้องไปกดใหม่แล้วนะ เพราะตอนนี้มันมันมันเป็นเราไม่ได้เลือก people นะครับ นี่เราเลือกป้ายเอง อ่ะไปอ่ามันก็อาจจะไม่เนียนไม่อะไรบ้างนะครับ ก็ไปเพิ่มเติมเอาเองแล้วกันนะ แต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคละลง Facebook มองไม่ออกหรอก อ่ะแล้วอย่างรูปนี้ล่ะ จะเลือกอะไรนะครับ ก็เหมือนกัน ก็จะเลือกคนที่เดินเข้ามา แล้วก็ตรงนี้นิดนึงโหดูมันยังมองเห็นเนาะ อ่าพี่อ๋อไม่ไม่ไม่นั่นนะพี่อ๋อกดไปเลยนะขี้เกียจละเมื่อกี้ลืม โอเค อ่ามาละเราจะเห็นว่ามันมีร่มเหลืออยู่ใช่ไหมอ่าร่มเหลืออยู่เรายังอยู่ที่ remove tool อยู่เราปาดเลยครับ แบบเนี้ยปาดเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวมันเติมให้เองไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้เรียบร้อยละสวยงาม อ่าสะดวกไหมอ่าสะดวกไหมอ่ารูปนี้ล่ะอ่า โอ้เย่อ่ะ ยากเหมือนกันนะอืม อืม โอ้ มันบอกว่ามันไม่เจอ ทำไมมันไม่เจอ อ่ะ ไม่เป็นไร มันไม่เจอ subject อ่ะ เอาใหม่ อ่า ไม่เจอ เออ แปลกเหมือนกันเนาะเออทำไงดีอ่ะ ทำไงดี ไม่เจอ ไม่เจอไม่เป็นไรครับ ปาดเอาเองเลย ก็มันไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ก็ปาดเอาเลยครับ เนี่ย ปาดเอาเลย อืม ปาดเองเลยก็ได้ ไอ้ที่มันเป็น people กับ อ่า อะไรนะ สายไฟอ่ะ อันนั้นมันหมายความว่าแค่ให้มันไปหาคนในภาพแล้วก็สายไฟในภาพแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมากนะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้ามันมี ถ้าเราเห็นว่า subject มันอยู่ตรงนั้นชัดเจนเลยอะไรเงี้ยลองปาดเองก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปให้มันเลือกให้ อย่างนั้นคือแบบเออทุ่นแรงไปอีกระดับหนึ่ง อย่าไป เอ่อให้อะไรนะ อย่าไปกังวลกับความที่ people เลือกสายไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออย่าไปกังวลอ้าวคุณป้ามาเดินซื้อของอะไรพวกนี้นะ เอาออกไปแล้วก็ปาดเนี่ย ปาดนี้เลยนะครับ เนี่ยปาดเลย ไม่เป็นไร อืม หลายคนอ่ะไปกังวลกับการว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่า อืม มันไม่เลือกให้เราทำอะไรต่อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือปาดไปเลย ปาดไปเลย แค่มันเลือกแค่นั้นเองเนี่ย ปาดไปเลย หัวไหล่เกินมา นี่เกินมาก็ปาดไปเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะ เออ ไม่ต้องกังวลหรอก ก็ค่อยๆเก็บงานไป ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เนี่ย เก็บงานไป remove detection ทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ พยายามทำเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจมัน อืม ที่เขาแนะนำกันแบบฟีเจอร์แล้วมันว้าวมันอันนั้นมันแบบทำแบบ อยากก็เห็นตัวอย่างอะนะ เออ คือมันก็แบบ เออ มันทำให้เห็นนะ แต่ว่าพอมาทำงานจริงๆ แล้วมัน มัน มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ เราต้องทำเยอะๆ อ่า อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าให้ดูตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องไป remove นะ อืม ไม่ต้องไป remove หรอก คือไปถ่ายใหม่ดีกว่า นะ อันนี้มันก็ มัน มัน subject มัน มันว่า เออ เขาจะถ่ายที่คนอยู่บนบันไดอ่ะ มันไม่ได้ต้อง remove อะไรอย่างนี้ออกมา ยากไป ยากไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ สำหรับคนนะครับ และเดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูว่า remove สายไฟยังไง อันนั้นก็จะมีทริคอีกแบบหนึ่งนะ เอาแค่นี้ก่อน วันนี้คลิปยาวไปหน่อยละ โอเคครับ